Jujur sesu bilang kalau
เอาเรื่องฮะเดี๋ยวผมนับอีกทีก่อน บ้าบนเรืองบอกได้15แล้วมันก็มาให้ผม5ไปเหลือมันเหลือ10
ติดตัว
ตัวอะไร
โจ๊ก
ก็ขาด5ไง
แค่สองคนละ
อาร์มนับปรับ bulletproof อะ
ให้สองคนนะ
bulletproof ปะเป็น8กับ9อะ
ขาด5ขวด
ห้าขวด
ใช่เอามา16ครับ
เลขอะไรครับพี่ชัย
แล้ว16ครับ ขาด5เสียงให้มันมึนทำไมเนี่ย คิดเลขก็คิดยากอยู่แล้ว เอามาครับ
ตังค์ที่ใครครับ
เก็บตังค์เก็บตังค์เก็บตังค์
จ่ายไปแล้วจ่ายไปแล้ว
จ่ายไปแล้วครับ
นี่เมื่อกี้นับ
เฮ้ยเดี๋ยวพวกอยู่นี่
ใช่ไหม
นับนะใช่นับเป็น2ครับเนี่ยนับเป็น2อันนี้คือครบแล้ว
โทนี่พี่เฉินเรียกปะ
35ครับ35
เฮเฉินมี1นับอีกที2 3 4ไอ้บุญเรื่องมึงมี10ใช่ป่ะ
นี่ยังด็อก
ใช่มี10
4เฮียมองมีคนนะ
ได้
มีแล้วครับ
เมื่อเก็บในรถไปยัง
เก็บใส่รถแล้วใช่ไหม
มีเท่าไหร่นะ
30
พกแค่เหรียญเดียว
5 6 7 8 9แบ็คมี12ใช่ป่ะ
ตอนนี้แบ็คเหลือ10
ไม่นะไป bulletproof เห็นไหมเห็น bulletproof
11 12 13 14 15 16
ไอที่มันขึ้นต้นด้วยตัวบี
7 8 19 20ครบ
ไปขึ้นรถ
อย่าเพิ่ง
โอเคพี่คุยเลยครับ
มึงฟังกูนะ วันนี้ที่เล่นอ่ะปืน4กระบอกแยกเป็นรถคนละคันเลย คนที่ถือปืนเป็นคนขับนะ
ใช่
เพราะว่าจังหวะเวลาลงไฟอ่ะคนถือปืนไม่ต้องลง
เลข8
คอยนั่งยิงไปเรื่อยๆยิงสกัดไม่ว่าจะเป็นยิงปากฉลามยิง ยิงปากฉลามยิงสนับ หลักๆยิงปากฉลามกับสนับ แล้วก็คอยมองภาพรวมให้เพื่อนคอยขับรถประคองประคองแล้วยิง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 ให้มันหล่นให้หมด
แล้วก็ยิงตัวตัดเพื่อนด้วย
ใช่คอยดูให้ดีๆว่าตัวไหนแบบว่ามันวิ่งเข้าใส่เพื่อนหรือว่ามันจะเข้าไปไอ้สนับมันจะเข้าใส่เพื่อนยิง คอยขับรถประคองประคองไปเรื่อยถ้ารถเราไม่พังไม่ต้องลง ส่วนที่เหลือ มึงเล่นกันมาเยอะอยู่แล้วมึงรู้อยู่แล้วว่ามึงต้องทำไงเว้ยเต็มที่ไม่ต้องเยอะเอาง่ายว่ามึงไม่ต้องกดดันเว้ย เพราะว่าคนที่กดดันต้องเป็นมันไม่ใช่เราแล้วก็เล่นไม่ต้องกลัวเสียดายของมึงมีอะไรมึงใส่ให้หมดอะไรใช้ได้รอดอะไรใช้ได้รอดมึงใส่สุดแล้วก็กดแม่งชุดเดียวให้แม่งจบเลย
อย่าลืมใช้แชร์ไลท์กันนะ
แล้วขอพูดหน่อยครับ ถ้าสมมติคนมีปืนอ่ะแต่ถ้าสมมติโดนบัมหรือโดนชนอ่ะพยายามคนมีปืนช่วยกันพยายามมองคนมีปืนก่อนนะ เพราะถ้าสมมติโดนไล่บัมรถแล้วคนมีปืนต้องลงอ่ะมันจะเล่นลำบาก พยายามมองหน่อย ใช่พยายามมองหน่อย
ใช่ใช่
กิ้งหลบได้นะเว้ย
อย่าลืมนะโดนสนับสไลด์หนีหรือกระโดดหนีไม่ต้องฝืนนะไม่ต้องพยายามฝืนมากแต่ถ้าเกิดเห็นใครยืนนิ่งมันโดนปืนยิงล้มดูจังหวะดีๆใครมีมาเชเต้หรือมีไม้ตี หรือถ้าเกิดเจอยืนนิ่งเอาปากฉลามไปอนิเมะแม่งเลยจบแค่นั้นแหละ ลุยเว้ย
ลุย
หน่อยไหม
นึกถึงกระดุมในเสื้อเราไว้เว้ย
พร้อมยังอ่ะพวกมึงพร้อมยังอ่ะ
บูมหน่อยไหม
สู้ไปสู้สู้ สู้ไปสู้สู้ แค่นั้นแหละ
ไอ้เหี้ยกูจะได้เล่น
ชนะกีฬาสีเว้ย
เออกีฬาสีงานนี้ต้องได้เหรียญทอง เหี้ย
สแตนของกูไอ้สัตว์กูบอกให้แค่นี้แหละ
เฮีย เออยากเลย
เฮียเฉิน
ต้องสลับว่ะ
พอดีนะ
ต้องมีคนมาเล่นคู่ผมคนหนึ่งอะ
ไป เซตตามจุดที่สภากำหนดไว้นะคะ เดี๋ยวดูไว้ต้องขับตามรถของ
ขึ้นไปในคันดำข้างหน้าเนี่ยใครวะ
ปีเตอร์
ให้แรป
เดี๋ยวไปสลับคนที่นู่นก็ได้มั้ง
ไหมครับ
ปีเตอร์มาพี่ไหม
หรือว่าไปทวนที่นู่น
แยกเลยแยกเลยสลับเลย
มาพี่เลย
เออ
เฮ้ยไม่ต้องก็ได้ปีก็เฮียเฉินไปกับปีก็ได้ครับเฮียเฉินไปกับปีไป
พี่ไปกับปี
เออจบ ผมมี leader ด้วยผมจะได้ยิงบนรถอย่างเดียว
พี่ต้องขับให้ปีว่ะ เพราะว่า แบบปีต้องลงแบบปีต้องลง
ไปแบท
ไอ้มืดบัฟเลยได้ไหม
ไอ้มืดไอ้มืดไอ้มืดมากูได้ป่ะเพื่อนเอารถไปจอดไปเอารถไปจอดข้างในไป
เออรถไปจอดไปโอ้โหแม่งจอดเป็นเพื่อนเขาเลย
ถามได้ไหมว่าอยากโดนไม้หรือโดนมีด
ถอยหน่อยครับพี่ถอยหน่อยถอยไว้เข้าหน่อย
โอเคเพื่อน
กระจกข้างๆเนี่ยเอาไว้ไหม
เดี๋ยวรอจบเฟสนี้ก่อน
มืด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 
จบเฟสนี้ก่อน
มืดทิ้งรถเลยเพื่อน
แยกหน้าเอาเลยไหม
เฟสนี้นี่2 ล้านกว่าเลย
ต้องตามหัว
ไม่ใช่มาผม เราเอ้ยขึ้นมาขึ้นมา
อ้าวอ๋อโอเค
ง่ายกว่ากูสั่งมึงได้ด้วย
ไอ้บิลลี่โซโล่เองเลยว่า
เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวว่ากัน
ขึ้นรถโทนี่
ใส่สูทเชิ้ตดำ
แต่เฮียบิลลี่ไปว่ะมึงต้องไปกับเฮียบิลลี่ว่ะเพื่อนกูอาจจะไม่ได้ลงรถว่ะ
โคตร
เฮียบินเอารถไปที กูอาจจะไม่ลงรถเพื่อนหรือมึงจะไปกับกูปะล่ะ เอามา
กันเหลี่ยม
กูว่ากูจะไม่ลงรถเลยนะกูไม่สองแต้มกูยิงบนรถเลยเอา
ไม่ได้ไม่ได้เอาคนขับแทนเอา
พี่จอยไปขับ
อย่าให้ใครรู้จุดนะอย่าให้ใครรู้จุดนะ
พี่จอยไปขับแทนซิริซิริขับไม่เก่ง
ดูไว้พร้อมแล้ว
ขับไม่เก่งขับไม่เก่ง
ไปเลย นำไปก่อนเลยไป
เป็นซีดีไปนั่งข้างได้ไง
ดูหลังด้วยดิเขาจะไม่ดู
ไม่งั้นไอจอนมึงสลับไปเอาแบ็กอะไปนั่งรถชมพูแล้วมึงไปขับให้สิริไป แบ็คมานั่งรถชมพูแบ็ค
วันนี้ขอมัดนะครับไม่เอานุ่นนะครับอยากโดนหนักๆ
ดูไว้พร้อมตามแล้วไปเลยนะดูไว้พร้อมตามแล้วไปนะ ดูไว้พร้อมตามแล้ว
สิริมาผมไหม
ได้ค่ะได้
ไม่บอกคันหลังเลยบอกมานั่งกับกูดิไอซูนบอกเอารถเก็บเลย
ฮัลโหลเอาไปเอารถไปจอดเราไปนั่งกับพี่เจกันนะ
FG ไปไม่ได้จ้า
โอ้รู้สึกว่ามันหน่วงนิดนึง
คนมาเยอะ เฮียมันโคตรเท่ ไอ้ พอทีภาพเห็นไม่ชนอ่ะ
เอาปะ
ไป
คุณละมา
ไปแม่ถึง
มีคุณรู้มาด้วย
ไม่มีใช่ไหม
ไม่มี
โอเค
ตัวกด ทุกคนอย่าลืมทวนกฎให้เขาด้วยนะสอบถามก็งงตรงไหน
ทำไมมึงเหม่อเมื่อกี้เนี่ยไม่ลดไม่ได้ยินกูเหรอหลเพื่อนได้ยินไหม
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวแรปรอสัญญาณจากทุกแก๊งพร้อมนะคะ ถ้าทุกแก๊งพร้อมปุ๊บเดี๋ยวแรปจะปล่อยให้เขาทำอะไรได้เลยนะคะ ทุกคนพร้อมหรือเปล่านี่คะ
เออพี่สาวพี่เรียกอะไรครับผมฝากหน่อยได้ไหม
ใครถึง
พี่รับเรียกอะไร
ได้ค่ะ
พี่รับเรียกอะไรครับ
ครับ
พี่รับเรียกอะไร
ทุกคนมีสงสัยอะไรในกฎแล้วก็กติกาไหมครับ
ไอ้ถึงเรียกอะไรถึง
ถึงเลข29หิมะดึงไม่ได้
มันเกะกะ
ไม่ใช่เมนูตำรวจอะ
โอเค
คว้างทิ้งไปเลยก็ได้นะ
ไม่สงสัยครับ
ไม่สงสัยเหรอคะ
ไอ้ถึงพี่ฝากก่อนนะ
โอ้โหพี่
ฮะ
โคตรเยอะเลย
เออฝึกฝากก่อน
มีใครสงสัยกฎแล้วก็กติกาไหมครับ
ไม่ผมขี้เกียจมันเห็นแล้วลกตาเข้าใจไหมป่ะคือมันเห็นแล้วมันลกตา ถึงเรียกอะไร
เลข29
300พี่ ตอนเนี้ย
เอาฝากห้ามกินหน้านี้บอกก่อน
โอเคโอเค
ก็หวดได้14แล้ว
รัก
เห็นแล้วมันลกตา มันลกตาจัดเลยไม่ชอบ
ไม่งงกฎใช่ไหมคะ
ไม่มีใครเอาข้าวเปล่ากูมีสเต็ก
ฉันเป็นคนตั้งกฎงง
อยากรู้ครับถ้าคนที่โดนปล้น dog tag ไปแล้วเนี่ย ต่อไปทำไงฮะถ้าฟื้นจากโรงพยาบาลแล้ว
ก็คือเนี่ยเหมือนแรปที่เราเขียนไว้ก็คือเขาว่าจะได้สถานะ protect ทันทีเลยค่ะ30 นาที แต่ถ้าเขาเอาเหรียญ gift เข้าในตัวปุ๊บแล้วอ่ะสถานะจะหายไปทันทีเท่ากับว่าคุณพร้อมแล้ว
อ๋อ
ครับก็คือไม่จำเป็นต้องรอให้ครบ cooldown 30 นาทีก็คือพร้อมบวกได้เลยค่ะ
อันนี้คือรออะไรครับพี่สาวรอทุกคนพร้อม
อันนี้รอแก๊งอื่นอยู่ประจำที่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราปล่อยเลย
ก็คือถ้าเจอ
ตรงเวลามา4 โมงหรือเปล่าครับ
เรา cooldown อยู่ใช่ไหม
มีเวลาไหมครับหรือไง
ถ้าสมมุติว่าเฮียเฉินไม่มี tag อยู่ในตัวก็ตะโกนบอกเขาได้เลยค่ะว่าเอ้ยไม่มีนะ เดี๋ยวขอไปเตรียมพร้อมก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ใช่ครับ
ไอ้นับเป็นคนใช่ไหมไม่ได้นับเป็นแก๊งครับ
แต่ถามว่าตีได้ไหมตีได้นะคะเฮียหลงแต่ก็คือแค่ว่าคุณจะไม่ได้อะไรจากตรงนั้นไงก็คือตีเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ
แต่ถ้าสมมติฝั่งตรงข้ามตีแล้วเจอว่าเราไม่มีเหรอครับ
อะไรนะคะ
เขาจับส่งสภาโดนปรับ
เขาจับส่งสภาโดนปรับใช่ไหมครับอันนี้
ก็ โทนี่ถามไหมครับ
ไอ้ถ้าสมมติถ้าตีแล้วเขาไม่มีเหรียญนะครับ ผมไปตีเขาแล้วเขาไม่ได้บอกไม่ได้พูดอะไรเลย
ใช่ค่ะ ถ้าสมมติเขาไม่ยอมบอกอะไรเงี้ยแบบครั้งแรกอาจจะถามว่าดีๆก่อนก็ได้ค่ะ
ครับ
แบบเตือนก็ก่อนแบบเฮ้ยถ้าครั้งหน้าคุณหน้าเดิมยังไม่พกอีกเดี๋ยวผมเอามาส่งสภาได้เลยครับ
น่าจะไม่มีครั้งแรกเตือน ผมว่าไม่มีชัวร์
แบบต้องให้เขารีบบอก ต้องให้เขารีบบอกเลยค่ะ บอกเอ้ยผมโทษครับ ผมยังไม่พร้อมครับ ผมขอไปเอาก่อน
ใช่แต่ถ้าสมมติแล้วเขาไม่พูดก็เอามาส่งได้เลยป่ะครับ
ใช่ใช่แต่ถ้าสมมุติว่า30 นาทีเขาบอกโทนี่ว่าจะไปเอาจะไปเอาไม่ไปเอาสักทีเกิน30 นาทีอะมาแจ้งได้เลยค่ะ
อ๋อโอเคครับ
ครับถ้าหน้าเดิมไอ้เนี่ยไม่เอามาให้มา
โอเคครับ
พกสักที
ใช่กันมันกระดุมเสื้อกูแปลกๆวะเหมือนอะไรวะคุ้นๆจังวะ
ไม่เคยไม่กล้าก้มหน้าให้ใคร
เฮ้ย
เฮ้ย
โดนพูดเหรอเมื่อกี้แม่งคมจัดๆบังกระดุมเราอ่ะมีความหมายไงวะ
แม่งนี่ซาด กระดุม กด1ให้ถึง2แค่นั้น
เฮ้ย
เบิ้ลเหรอ
ผัดไวเหรอ
เปล่าเบิ้ล
บางทีให้3ด้วยนะเว้ยบางทีให้3ด้วย
เอ้าไอ้ก้ายมันคือสัญลักษณ์บอกเว้ยไอ้ก้าย
นะพวกเราตู้ตลอดเหรอพวกเราเบิ้ล
หนึ่งให้ถึงสอง
พวกเราสายเบิ้ลอยู่แล้วอ๋อกระดุมแม่งมีความหมายอย่างนี้เอง
ทำไมกระดุมคุ้นๆจังวะแม่งคุ้นๆจังวะ
ให้พวกเราสายเบิ้ลดีกว่าฮะ
ใช่
ใครจัดให้เท่าไหร่เราจัดเบิ้ลให้ตลอด
ก็บอกให้แค่นี้แหละ
ขับรถไปพร้อมกันเด้อ
แล้วก็แท็กพิเศษอันนี้ไม่งงใช่ไหมคะ
ไม่งง
ไม่งงครับ
โอเค
แท็กพิเศษคือแท็กที่หมุนเวียนตลอดเวลา
ใช่ ก็คือเหมือนถ้าใครแบบเหมือนคนที่เป็นตัวแทนนะตอนนั้นแบบเขาไม่ว่างแล้วก็คือเทรดได้คนอื่นก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็น
ไอ้เรื่องล็อกแท็ก
ที่พกตลอด
ล็อกแท็กเราเนี่ยคือเราสามารถชิงคืนได้ถูกต้องไหม
ใช่ครับ ก็คือเหมือนสมมุติเนี่ย
ถามคำถามนี้กี่รอบแล้ววันเนี่ย
ไม่ตอนนี้มันเปลี่ยน
ไม่เป็นไร
เปลี่ยนมาไง
ถ้าสมมุติเนี่ยเหมือนรับยกตัวอย่างก็ได้เหมือนกับว่าคาเมลอนเขาล้มหมด แต่เผอิญว่าเขาไปเอาเหรียญมาทันอะแล้วสมมติเหมือนเหรียญทุกหมดแบบรวบรวมไว้รวบรวมไว้ที่บิลลี่อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าต่างคนต่างไปเก็บอะถ้าเขาเจอบิลลี่อะไรเงี้ยเขาก็ตีเอาคืนได้เหมือนกัน ในขณะที่กำลังไปเก็บ
ก็ถ้าสมมติ
ได้หมดเลยใช่ไหมครับ
แต่เขาก็ต้องพกเหรียญไว้ในตัวแบบพร้อมบวกก่อนนะไม่ใช่แบบตัวเปล่าแล้วแบบสะบุ้มสะบ้ามไปตีเอาคืนอย่างนั้นไม่ได้เลย
ก็มี3-4เหรียญในตัวนี่คือหมดตัวไหมหรือว่าได้ทีละเหรียญ
ไม่ครับเฮียหลงก็คือเขารู้ได้หมดเลย แต่ว่าสภาบอกแล้วว่าอย่างต่ำพกได้คนละ1เหรียญ
ถ้
ถ้าเราพกไว้เยอะถ้าเขาตีแล้วสลบเขาก็รู้ได้หมดเลยครับ
เขาเก็บไม่ทันแล้วเราไปเจอเขาก่อนเงี้ย
ก็ได้
ก็คือเขาเลือกได้ครับอันนั้นได้นี่พี่รับบอกแล้วพี่ชาย
ง่ายได้พี่จะห้ามพ้นจาก
ใช่ครับ
ตัวเองอ่ะ
ห้ามพ้นจากตัวเอง
สรุปแล้วคือแน่นอนเลยคือไม่มี
ใช่แต่ว่าเหมือนสมมติบิลลี่สลบแล้วป๋าไม่สลบแต่ตอนตีกันป๋าแบบไปเหลี่ยม ปล้นบิลลี่เอา tag dog tag ของตัวเองไม่ได้
แล้วก็คือแน่นอนเลยคือไม่มี cooldown แน่นอนถูกไหมครับไม่มี cooldown
cooldown หมายถึง protect ใช่ไหมคะเฉิน
ใช่ครับถูกต้อง
เหมือนสมมติอาเฉินสลบไปโผล่โรงพยาบาล protect จะทำงานทันทีค่ะ ถ้าสมมติอาเฉินไปที่รถเราไปเอาเหรียญเอามาใส่ไว้ในตัว protect น่าจะ
ก็คือตื่นเอาง่ายๆถ้า
หายไปเลย
เข้าใจตื่นมาถ้าในตัวไม่มี dog tag นั่นแหละโดน protect ละ30
ใช่ครับ
บอกเขาได้
ใช่ค่ะก็คือบอกก็ได้เลยถ้าเขากำลังจะมาตีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็บอกเขาเลยว่าผมไม่มีเหรียญ
ใช่ใช่ตีไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรอะไรเงี้ยครับ
โอเค
ครับ แต่ถ้าเหรียญอาเฉินอยู่ในตัวปุ๊บสถานะก็คือ
ลุยต่อ
ลุยต่อได้เลยไม่ต้องรอครบ30 นาที
พี่เฉินขยันทำความ shouting
ก็นั่นน่ะนะ
เออรู้แล้ว
ถ้าสมมติพวกเรามัน fight ได้จริงๆอ่ะพยายามถ้าสมมติ fight เสร็จพยายามเก็บในรถแม่งเลยเดินงานรถไม่ได้อยู่แล้ว
เอ้ยคนใช้ปืนตอนบวกเปิด shouting นะ
พยายามแบบว่า
เพราะว่าเจ้าของรถ
เปิดทุกคนก็ดี
ได้ผมเก็บรถเก็บรถ
ไม่ใช่เห็นแบบว่า
จริงเหรอห้ามออกนอกเมืองด้วยเหรอ
คนที่ยิงแล้วล้มแล้วแบบวิ่งเข้าไปมัวดูเพื่อน
อย่าโดนกันเองนะ
นะแล้วพื้นที่การเล่นของเขาคือเล่น
พวกเราเก่งแต่ชอบตีกันเอง
เอายังไง
พวกเราชอบตีกันเอง
เวลาคนที่ยิงล้มอ่ะคนที่ล้มไปแล้วปล่อยไปก่อนไปเอาคนที่ยืนอยู่
ใช่ใช่ใช่ไอคนล้มปล่อยมันล้มไปเลย
คนล้มอ่ะ
มันจะมีคนเล่นอยู่แล้วมันจะมีคนเล่นอยู่แล้ว
ซ้ำอยู่แล้วเว้ย
ใช่
เอา
มาเชพยายามเน้น
ปืนพยายามตัด
ถ้าตัวล้มมาวิ่งพยายามมาหาตัวล้มก็ดีเพราะมาเชน่าคุมสุด
ไม้พยายามตีปากฉลาม
อ๋อโอเคโอเคโอเค
แบ็คไปเริ่มนะไม้แบ็คเล่นปากฉลามไปเลยนะพวกปากฉลาม
ยังไม่ต้องเล่นเลยได้เอาที่มันจังหวะ
ใช่
ถ้าจังหวะแบ็คได้ยังไงก็เล่นเลย
เล่นเลยครับ
แบ็คเล่นได้แบ็คเล่นเลยไม่ต้องไป
พยายามอย่าฟิกเยอะคือแต่พยายามนั่นพยายามมอง
ฟังนะ
พยายามมองเพื่อน
แค่ไม่ตีหัวเพื่อนก็
พยายามมองเพื่อนอย่าตีหัวเพื่อนอย่าฟันเพื่อนอย่าแทงเพื่อนก็พอ
บอกเขาด้วยว่าเล่นได้แค่ในเมือง
ส่งสัญญาณดีๆนะส่งสัญญาณดีๆแบบเข้าเขาจะออกอะคุยกันไหม
สิริ
ห้ามเล่นนอก
นะปากบอกว่าพยายามเล่นกันในเมืองนะแต่ว่าถ้าจังหวะที่ไปเก็บของในตู้ก็คือถ้าเจอเขาก็คือตีได้นะว่าอะไรนะเมื่อกี้
ไปแล้ว
โอเคนะเสียงมันตีกัน
แล้วทำไมคุณไม่เดินออกไปแล้วค่อยคุย
ได้ค่ะได้
เหวอ
เขาบอกว่าเขาไปเทรดกันเองดิเจ๊เราไม่เกี่ยว
ไอ้เหี้ยมันตื่นเต้นว่ะ
สี่จะเข้า
ไปครับพร้อมเลยขึ้นรถได้เลยครับ
ตอนนี้ครับสิริต้องรอสิริก่อน
สิริยังไม่มา
ไม่ก็ได้เราอยู่มุมนี้ก็ได้เริ่มเลยก็ได้ครับไม่ใช่ปัญหา
พี่เฉินไปนั่งอยู่ที่บนเรือดีกว่าครับผมว่า
ธนาคารก็ไม่ได้ไป
โอเคได้ครับกูนั่งอมอ้วกอย่างเดียวตอนเนี้ย
พี่ยังอ้วกออกไม่หมดเหรอ
น้ำลายกูโคตรเปรี้ยวเลย
น้ำลายโคตรเปรี้ยวเลยเหรอ น้ำลายบูดเหรอ
ไอ้เชี่ยนี่แหละตอบไหมล่ะ
สั้นๆเลยไอสัตว์ปืนลั่นเว้ย
อย่าลืมเปิดลำโพง shouting กันนะจะได้ยินทุกคน